สวัสดีครับทุกท่านที่สนใจรับฟัง ผมขวัญชัย ลีเผ่าพันธุ์นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับท่าน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในเรื่องของทรัพยากรธรณีกับความยั่งยืนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้พูดกันบ่อยนักนะครับและก็เป็นเรื่องที่หนักมากกว่าเรื่องโควิดที่เราพบกันอยู่ประจำวันนะครับพูดถึงทรัพยากรธรณีกับความยั่งยืน ยั่งยืนของอะไรทำไมถึงมาคุยกันเรื่องนี้ ความยั่งยืนคืออะไร และวิศวกรมีบทบาทอย่างไรกับความยั่งยืนที่พูดถึงนะครับ เป็นเรื่องที่เราจะมาให้ความสนใจกันในวันนี้นะครับเราจะเริ่มจากความจริงที่ว่าการบริโภคทรัพยากรของประชากรทั้งโลกที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าตัวในระยะ40 ปี ที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวและน่ากังวลเป็นอย่างมาก เรากังวลว่าในอีก 30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรเหลือให้กับคนรุ่นหลังในการดำรงชีวิตต่อไปหรือไม่นะครับ เราเองอาจจะปลอบใจตัวเองได้ว่าเดี๋ยวก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น เดี๋ยวก็มีทางออกใหม่ๆเกิดขึ้นที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่นเมื่อแหล่งน้ำมันเริ่มร่อยหรอลงไปเนี่ยเราก็มีการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราพัฒนาวัสดุทดแทนต่างๆมาใช้ทดแทนกับวัสดุจากธรรมชาติ เรามีเนื้อสัตว์ซึ่งทำจากพืชขึ้นมาแล้วในปัจจุบัน แต่เรื่องที่ผมกำลังพูดถึงเรื่องทรัพยากรธรณีกับความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่านั้นนะครับ เรามีการบริโภคทรัพยากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและอัตราการเพิ่มก็เพิ่มเป็นในลักษณะที่เรียกว่าเป็น exponential เราจะขาดแคลนทรัพยากรอย่างรวดเร็ว เกิดการแย่งชิงทรัพยากรในอนาคต และปัญหานี้ผมคิดว่าจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำไมเราถึงพูดกันเรื่องนี้ ทรัพยากรธรณีเนี่ยเป็นทรัพยากรประเภทที่ไม่เกิดใหม่และสิ้นเปลือง ใช้แล้วหมดเปลืองมีความจำกัดประมาณที่จำกัดและเกิดมาแล้วตั้งแต่ยุคไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวังก็จะพบว่าทรัพยากรธรณีดังกล่าวก็จะเริ่มขาดแคลนไม่อุดมสมบูรณ์ มีราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นและผลสืบเนื่องจากการใช้แหล่งทรัพยากรธรณีเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของอะไรมั่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ถูกกระทบ เรื่องของการร่อยหรอของทรัพยากร เรื่องของเสีย เรื่องของมลพิษต่างๆนอกเหนือไปจากเรื่องของความขาดแคลนทรัพยากรที่เกิดขึ้นนะครับทรัพยากรธรณีที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือทรัพยากรประเภทแร่ธาตุโลหะนะครับ พวกนี้เป็นแหล่งทรัพยากรที่สิ้นเปลืองใช้และหมดเปลืองนะครับ แต่ยังมีความสามารถที่จะนำบางส่วนกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติในปัจจุบันที่เราพยายามจะรักษาความยั่งยืนของการใช้แหล่งทรัพยากรอยู่ ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดเปลืองไปโดยสิ้นเชิง ก็ได้แก่ถ่านหินและปิโตรเลียมนะครับ ซึ่งจะพบว่าเราใช้สิ่งเหล่านี้ในอุตสาหกรรมเพื่อเป็นแหล่งของพลังงาน แล้วก็มันก็จะหมดเปลืองไปโดยสิ้นเชิง ไม่สามารถจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทรัพยากรอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือน้ำบาดาล ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่จะมาเสริมแหล่งน้ำผิวดินตามธรรมชาตินะครับ แหล่งน้ำบาดาลก็เช่นเดียวกัน ก็เกิดในสภาพทางธรณีวิทยาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ และก็ถึงแม้ว่าจะเป็นแหล่งทรัพยากรประเภทที่สามารถสะสมเพิ่มเติมได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างมากเกินขีดจำกัดที่มันสามารถสะสมตัวใหม่ได้เนี่ยก็จะพบว่าแหล่งทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะเสื่อมสภาพ และก็จะเริ่มมีการขาดแคลนเช่นเดียวกันนะครับ ในหลายปีที่ผ่านมาเราก็เคยมีการศึกษาเรื่องของแหล่งน้ำบาดาลในแอ่งกรุงเทพมหานคร ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเราก็ใช้น้ำบาดาลกันค่อนข้างมาก ทั้งใช้น้ำบาดาลมาผลิตเป็นน้ำประปา ใช้ในนิคมอุตสาหกรรม และในตามสถานบันเทิงต่างๆจำนวนมาก จนกระทั่งมีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้น เราก็พบว่าการใช้น้ำบาดาลมันเกินเขตจำกัดที่น้ำบาดาลสามารถที่จะเติมเข้ามาได้นะครับ จึงได้มีมาตรการต่างๆของรัฐบาลเกิดขึ้น เช่น เรื่องการเก็บค่าใช้น้ำบาดาลให้มีราคาเทียบเท่ากับการใช้น้ำประปาอย่างนี้เป็นต้น และก็มีบางบริเวณที่จำกัดการใช้น้ำบาดาล เพื่อให้แหล่งน้ำบาดาลนี้สามารถที่จะสะสมตัวขึ้นมาเป็นแหล่งน้ำบาดาลที่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในเรื่องของการใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรณีซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องมาพูดถึงในวันนี้ ผมจะเรียนว่าในระบบเศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกกิจกรรม ก็จะมีวัตถุดิบและพลังงานเป็นปัจจัยนำเข้าที่สำคัญ เพื่อจะไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์หรือให้บริการต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นของเสียเหลือทิ้งกับมลพิษนะครับ ผลจากการใช้ทรัพยากรเพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจในสังคมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้แหล่งทรัพยากรมีความเสื่อมโทรมหมดเปลือง แล้วก็เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าการพัฒนาระบบเศรษฐกิจเรามีความคาดหวังที่จะไปปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญว่าจะทำอย่างไรถึงสามารถใช้ทรัพยากรธรณีให้มีความยั่งยืนนะครับ ในทั้งโลกการบริโภควัตถุดิบ ในที่นี้ก็รวมถึงวัตถุดิบที่เป็นแร่ธาตุ โลหะทั้งหลาย ถ่านหิน ปิโตรเลียม รวมไปถึงพวกไบโอแมสทั้งหลายนี่นะครับ ในปี 1970 ทั้งโลกก็จะมีปริมาณการบริโภคประมาณ 27 พันล้านตันนะครับ พอถึงปี 2517 ขึ้นมาเป็น 92 พันล้านตันนะครับ และคาดว่าในปี 2060 อีก 30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยปริมาณการบริโภควัตถุดิบทั้งโลกก็จะขึ้นไปถึง 190 พันล้านตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากมายมหาศาลทีเดียวนะครับ ถึงแม้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็บริโภคทรัพยากรอย่างที่พูดถึงเนี่ยเกินกว่าขีดความสามารถของโลกที่จะผลิตให้ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าแหล่งทรัพยากรธรณีของโลกเนี่ยก็จะยิ่งมีความเสื่อมโทรมลงตามลำดับนะครับ เมื่อดูถึงการบริโภควัตถุดิบต่อคนต่อปีโดยเฉลี่ยทั้งโลกนะฮะ ในปี 1970 เนี่ยก็ประมาณ 7.4 ตันต่อคนต่อปี นะครับ ในขณะที่ปี 2017 เราก็พบว่าการบริโภคทรัพยากรต่อคนต่อปีเนี่ยขึ้นมาเป็น 12.7 ตันนะครับ อันนี้เฉลี่ยของทั้งโลก แต่เมื่อลองดูไปถึงประเทศที่มีรายได้สูง ปริมาณการบริโภคเนี่ยประมาณ 27 ตันต่อคนต่อปี เมื่อเปรียบเทียบกับ ประเทศที่มีรายได้ต่ำ ประมาณ 2 ตันต่อคนต่อปี จะเห็นว่ามีช่องว่างห่างกันถึง 13 เท่า นั่นแสดงว่าประชากรที่อยู่ในประเทศที่มีรายได้สูง ที่เราเรียกว่าพัฒนาแล้วทั้งหลายเนี่ย ก็จะมีปริมาณการบริโภคทรัพยากร การใช้ทรัพยากรเนี่ย สูงมากกว่าประเทศที่กำลังพัฒนาหรือพัฒนาด้อยพัฒนาถึง 13 เท่า ส่วนนี้ก็เป็นการรับผิดชอบของสังคมที่พยายามจะแก้ไขปัญหาเนี่ย จากการศึกษาล่าสุดเนี่ยของเขาเรียกว่าเป็น International Resource ในระดับนานาชาติเนี่ย ก็พบว่าการใช้ทรัพยากรที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้เนี่ย ส่งผลให้เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมมากกว่า 90% ของผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำเป็นส่วนใหญ่ทีเดียว ในปัจจุบันพบว่าการนำทรัพยากรหมุนเวียนมาใช้ประโยชน์ในระบบเศรษฐกิจเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 8-9% เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะมาดูกันว่าจะทำให้การใช้ทรัพยากรมีความยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญในการบริโภคทรัพยากร ที่จำเป็นจะต้องมาพูดคุยกันถึงความยั่งยืนก็คือ ปริมาณการบริโภคทรัพยากรนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งทำให้แหล่งทรัพยากรที่เรามีอยู่จำกัดในโลกนี้ลดลงและหมดเปลืองอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็จะเสื่อมโทรมตามไปด้วยนะครับอย่างที่เรียนเมื่อกี้นี้ว่า ผลกระทบจากการใช้ทรัพยากรเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นทางออกหรือวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ควรทำอย่างไร มีอยู่สองสามเรื่องที่เราให้ความสนใจกัน อันที่หนึ่งคือเราพยายามจะใช้แหล่งทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพนะครับ อันที่สองรักษาฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อม อันที่สาม ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในสังคม ซึ่งหมายความว่าการใช้ทรัพยากรเนี่ยก็จะต้องส่งประโยชน์ต่อคนในสังคมอย่างแท้จริงอย่างทั่วถึงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการเบื้องต้นของการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เราพูดถึงกันอยู่